หนึ่งตัวชัวร์จัดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับส่วนใครที่ตามอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้ผลตอบแทนกันไปส่วนอาทิตย์นี้เริ่มใหม่นะครับวันนี้เริ่มเป็นวันแรกเราจะไปเที่ยวดอนคาเตอร์พบกับวอซอถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มแล้วนะครับเป็นดอนคาเตอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนอยู่แล้วถึงแม้สองเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านวอซอก็จะเป็นทางวอซอชนะทั้งสองเกมเลยนะครับแต่เกมนี้มาเล่นในบ้านของดอนคาเตอร์นะครับในบ้านดอนคาเตอร์ผลงานเอาเรื่องมากๆไว้ใจได้เลยในบ้านดอนคาเตอร์แนะนำไปดอนคาเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับงานร้อยวันนี้ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับแนะนำเลยที่ใต้โปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์ไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้นะครับเราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ